สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการลง mod ภาษาไทยสำหรับเกม Poppy Playtime นะครับผม สำหรับลิงก์ดาวน์โหลดจะอยู่ที่ description ของคลิปนะครับถ้าเพื่อนๆเปิดลิงก์มาแล้วเนี่ยจะอยู่ที่หน้านี้นะครับผมให้เลื่อนลงมานะครับ กดไปที่คำว่าไฟล์นะครับผม แล้วก็กด manual download นะครับ แล้วก็กดลิงก์ตรงนี้ครับผมดาวน์โหลดนะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดแล้วนะครับผมเราจะได้ไฟล์มา1ไฟล์นะครับผมคลิกขวานะครับ extract all นะครับผม หลังจากนั้นเราจะได้มา1โฟลเดอร์นะครับผม คลิกเข้าไปด้านในนะครับ กด copy โฟลเดอร์นี้ครับ แล้วก็ไปวางที่โฟลเดอร์เกมนะครับผม ไปที่เกมนะครับ คลิกขวานะครับผมจัดการเปิดหาไฟล์ในเครื่องนะครับ แล้วก็กดวางที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผม หลังจากนั้นกลับไปเปิดเกมนะครับ เลือกเป็น Chapter 1 นะครับผม สำหรับ mod นี้จะ support เฉพาะ Chapter 1 นะครับ ตอนนี้ตัวเกมก็เป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับผม ยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ